ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม JuniorG5 เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาอยู่กันใน part ของเชลซีนะครับผมก็ ของเป็น <laughs> กุนซือกล้วยนะครับผมก็มาดูกันนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็หายไปนานพอสมควรเลยตัวผมเนาะก็ไม่ได้อยู่บ้านนะผมก็มาทำงานมาอย่างมาทำงานก็มาแบบ พักด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ผสมกันไปครับก็ มาดูกันว่ากุนซือ กล้วยนี้มันมีอะไรมั่งเดี๋ยวผมขอเช็คดูแป๊บนึงนะครับ เอนโซ ฟ ร์นันเดสเดี๋ยวนะผมขอ ไปทบทวนแป๊บนึงว่ามีใครที่ต้องขายมั่งผมจำไม่ได้รอสักครู่ ก็หลังจากที่ผมไปดูมาเนาะก็เอนโซไม่ขายครับผมแล้วก็โคพาเมอร์ก็ไม่ขาย ส่วนคนนี้ผมว่าผมจะขายครับเพราะว่าแบ็กซ้ายเรามีเยอะเนาะเดี๋ยวค่อยเสริมแบ็กเดี๋ยวค่อยเสริมแบ็กซ้ายเอาวันหลังแล้วกันนะครับผม ไป โชคดีไอ้น้อง <laughs> ก็ squad ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าต้องมีอะไรที่เราต้อง เพิ่มเติมตลาดซื้อขายหรือเปล่าเรามาดูกัน ที่ผมดูมาตอนนี้นะก็ไม่มีนะครับผมก็เราจะมาแข่งโปรแกรมกันเลยดีกว่าเกมแรกเราเจอเอเวอร์ตันนะครับเกมที่2เจอกับ บอร์นมัธเกมที่3เจอวูฟแฮมตันครับผมเกมที่4เจอแบ็กเบิร์นโรเวอร์ใน FA ครับแล้วก็ เบรนท์ฟอร์ดนะครับผม แล้วก็เกมท้ายคือเซาท์แฮมตันครับเกมนี้ไม่ค่อย เอา ใครมันประโลมเนี่ย หน่อนี้โอเคประมาณนี้ครับผมไป let's go ดูกันเลยครับ ก็ทุกคนครับผมก็ ผมมีเรื่องอยากจะบอกหนึ่งคือผมกำลังทำช่อง YouTube เนี่ยครับอีกช่องหนึ่งเนาะแต่ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อช่องหรือไงแล้วก็อาจจะทำหน้าปก ใกล้ๆกันกับ ช่อง JuniorG5 นะครับใช่เดี๋ยวผมจะ ทำมันคล้ายๆกันแต่อาจ จะเหมือนกันเลยก็ได้แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นครับผมใช่อันนี้เป็นสีเขียวเนาะแต่อันนี้น่าจะเป็นสี น่าเป็นสีม่วงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนว่าผมจะเอาสี อันนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ โอ้โห ซื้อกล้วยไม่นะอูซื้อกล้วยหน่อยนี้ เงียบโลเฮ้ยเอากุซา อะไรวะเนี่ย อย่างเงี้ย อะไรวะเนี่ยแบบวันนาที วันหน้าวันหน้าวันมือวันเด้ <laughs> ก่อนนะครับนี่คือการคาดหวังของบอลนะแล้วเราจะเอาอะไร นี่กันนะครับนี่แล้วก็นี่ แล้วก็อันนี้กัน เอาอันถูกๆสักอันนึงก็เอานี้ปึ๊บ โอเคครับผม มาดูกันเถอะ เกมที่แล้วเราแพ้ได้ไงครับหน่อนี้ ไปกดมาครับ ก็นะครับก็ช่องอีกช่องหนึ่งจะเอาไว้เล่นแบบเป็นเล่นออนไลน์นะครับหรือเล่นกับเด็กๆน้องๆเพื่อนๆนะครับผมก็จะมีเครื่องหนึ่งเอาไว้โทรนะครับเอาไว้พูดคุยเล่นเกมครับ ผมก็เล็งเป้าไว้แหละว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับ จะเล่นเกมอะไรแต่ว่าก็มีหลายเกมอยู่เหมือนกันเพราะว่าพอได้เครื่องหมายมามันก็อะไรก็มันก็ดีไปหมดใช่ ในการทำคลิปในการทำอะไรหลายอย่างครับ เชื่อ ประมาณนั้น กุนซือกล้วยก็เพิ่งได้ FA ครับไม่ใช่วะหรือว่าได้พรีเมียร์ลีกวะจำไม่ได้ครับโอ้แต่ว่า พี่แกก็ยังดีครับที่ยังไม่โดนปลดเนาะ ถ้าแกโดนปลดไปนี่ก็น่าที่นี่ก็น่าเสียดายพอสมควรเลยครับผม เปลี่ยนผู้เล่นเลย เดี๋ยวนะครับผม โอ้รู้สึกว่า พอในฟอร์มในครั้งนี้มันรู้สึก drop ครับผม ว่าฟอร์ม drop ป่ะเนี่ย นี่น่าจะเรียกความมั่นใจ นี่น่าเรียกความมั่นใจให้กับ เชลซีไม่มากไม่น้อยครับผม แจ็คสันครับ ฉายาแกคือแจ็คสมบัติ ฉายาแกนะ แจ็คสมบัติ ถ้าแพ้ทีมแชมเปี้ยนชิพนี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดไงนะครับ โอเคเปลี่ยนไปเลยครับก็เปลี่ยนตาม step อย่างที่ผมเคยทำทุกๆวันแหละ ไม่ได้ทำทุกๆครั้งสิ ทุกๆวันบ้าเลย เย กุสโต ซันโชครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วครับ สวยงาม เดี๋ยวนะนี่เดี๋ยวถูกแล้วครับโอเคไปครับ เป็นฟอร์ดนำครับผม แต่ตัวเมื่อกี้ที่ผมกดไปอ่ะที่จะขายไอ้แบ็คไซด์คนนึงอ่ะ สุดท้ายผมไม่ได้ขาย เพราะว่ากดผิดอันครับเป็นกดลงโทษนักเตะแทนว้าวโอ้ my god เลย โอ้ว้าวไม่นะ ก็เลยงั้นไม่เป็นไรครับก็ช่างมัน โอเคนี้เป็นเยอะหน่อยเพราะว่า นักเตะเริ่มออกอาการล้าแล้วครับ โดนลบไป1ครับผม เจอเปิดฤดูกาลมายังเปิดมาไม่ดีเท่าไหร่ ในลีกยังไม่ชนะใครเลย <laughs> ในลีกไม่ชนะใครเลย ใช่แล้ว ช็อกมาก ถ้าคลิปต่อไปอาจจะมีเสียง ถ้าคลิปต่อไปนะ ถ้ามีเสียงแทรกหรืออะไรต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ก็นะเป็นการที่อยู่กับเด็กๆเนาะก็อยู่กัน หลายหลายหลายคนแหละก็ไม่เป็นไรแหละดีสำหรับบางคนเนาะ อ๋อจบแล้วลืมไป ก็มาดูผลสรุปกันผมก็ ชนะแค่2เกมครับแพ้เสมอโอ้อย่างละ2เลยชนะ2เสมอ2แพ้2ว่าก็เป็นเกม ที่ไม่ดีมากครับก็อาจจะ ลงมาต่ำนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็ ไม่ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เปิดฤดูกาลมาครับก็ นิวคาสเซิลอันดับ1ครับผมเบรนท์ฟอร์ดอันดับ2อันดับ3เอเวอร์ตันอันดับ4คือซิตี้ครับผมอันดับ5คือเบรนท์ฟอร์ดอันดับ6คืออาร์เซนอลอันดับ7คือ ไบรตันครับผมส่วนเราอยู่อันดับ16ครับผม ก็อยู่อันดับ16อยู่ในโซนชั้นโอ้โห เชลซีของกุนซือกล้วยเขาจะทำยังไงดีครับเพราะว่าเขาก็ น่าจะลำบากพอสมควรเลยครับผม น่าลำบากจริงแหละครับ ส่วน FA ครับเราก็เพิ่งชนะแบ็คเบิร์นโรเวอร์มาครับก็ประมาณนี้เนาะก็โอเคครับผม ดาวซัลโวเป็นเจ้าจะไปดู เราไม่มี แอสซิสคือนักเตะของ ที่ขึ้นมาครับผม ก็ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ประมาณนี้ จริงๆ อย่า <laughs> ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ถ้าทำของกุนซือกล้วยเสร็จทำของ อุนซือJuniorG5เสร็จก็คืออาจจะไปเล่นอีกเกมนึงครับเพื่อ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งใช่ประมาณนั้นครับผมก็ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับผม See you again in next time goodbye ครับ